เสื้อนี้ท่านได้แต่ใดมา เมื่อก่อนผมฮิตไปเมืองเชียงใหม่ครับ ขึ้นไปจนถึงเวียงแหง เขาเรียกว่าเวียงแหง ถ้าเราไปอยู่ทางโน้นนะครับ เราก็จะเห็นชนเผ่าเยอะแยะ <laughs> เสื้อเนี่ย ชนเผ่าก็จะใส่ ใส่แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกับเขาได้ ก็จำเป็นต้องซื้อมาใส่ ถ้าเอามาใส่ที่อุตรดิตถ์นะครับ คนก็จะมองแปลกๆ แต่ถ้าขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายครับ ถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เขาจะรักเรา มันใกล้ชิดกับเขา นะ เสื้อเนี่ย <laughs> ผมเอามาเก็บไว้หลายปีแล้วครับ 5-6 ปีแล้ว ไม่กล้าใส่ไปไหนที่บ้านเราอะนะ นานๆ ก็จะมาใส่ แต่วันนี้นะครับ กระแสกำลังดัง กระแสของชนเผ่า ที่เขาบอกว่าวันที่ 18 วันที่ 18 นะครับ ดังกันเกรียวกราวอยู่ขณะนี้เนี่ย <laughs> ก็เลยนึกถึงเวียงแหงนะ ก็เลยหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่ ดีไหมครับ สีเข้าท่าดีนะ <laughs> นะ หนุ่มใหญ่ออกมาแต่ละมุกเนี่ย ไม่ธรรมดาหรอกครับ เพราะคนมันมีที่มาที่ไป <laughs> ที่มาที่ไปก็คือชอบนะครับ ชอบชนเผ่า มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนหนุ่มใหญ่เป็นหนุ่ม ช่วงนั้นนะครับ อายุ 20 ปี บวชเป็นพระไป ไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่ครับ กะว่าไปเที่ยวเมืองเหนือแล้วก็จะกลับมาก็จะมาสึกนะ ก็รู้กันนะครับว่าลูกผู้ชายเนี่ย เขาบอกว่ามีลูกชายก็ขอได้บวช มีลูกหญิงก็ขอให้ได้แต่ง เราก็เป็นลูกผู้ชายก็ได้บวชนะ บวชแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะแต่งเมียแต่งขอสาวเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะไปขอให้ แต่ถ้าไม่บวชเนี่ยเขาก็จะนั่งเฉย ไม่สนอกสนใจ ผมก็อยู่ 1 พรรษาครับ แล้วก็ขึ้นไปเมืองเหนือ ไปเมืองเชียงใหม่ ก็ไม่เคยเห็นแม้วครับ บอกกันตรงเลยชนเผ่าผมไม่เคยเห็น สมัยนั้นนะครับ ทีวีอะไรมันก็ไม่มีหรอก ช่วงผมเป็นหนุ่ม มีแต่วิทยุ แล้วเราเป็นพระไปอะครับ ไปบิณฑบาต ไปเจอแมวครับ แล้วมันหน้าหนาว ช่วงเดือนมกรา เขาก็จะใส่หมวก หมวกก็จะมีอะไรห้อย รอบเลยครับระยม ระยะไปหมด เวลาเดินมันก็จะดังนุ่งนิ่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 ง ท่านนึกภาพเอาเองครับภาพแมวภาพเย้า เราไม่เคยเห็นก็เหลียวดูอย่างเงี้ยครับ นะเขาใส่บาตรแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเดินกลับเราก็เหลียวดูอย่างเงี้ยแค่เหลียวดูครับท่าน พอบิณฑบาตกลับมาถึงวัดปุ๊บ วัดนั้นชื่อ อำเภอเชียงดาว เป็นวัดอำเภอเชียงดาว ฉันยังไม่ทันอิ่มเลยครับ ยังไม่ทันเสร็จเลย มีโยมครับ เดินมาถึงก็มากราบหลวงพ่อข้างๆนั่นแหละ กราบ3 ครั้งแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ตุเจ้า ฉันเรียบร้อยแล้วก็หีบ ไปจากวัดเหียเดอร์ เขาพูดอย่างนี้เลยครับ ฉันเรียบร้อยแล้วก็รีบไปจากวัดนี้เสียนะ ว่าแล้วก็ กลับ หลวงพ่อพระครูก็ มากระซิบครับ ท่าน ไปทำอะไรมา เรานึกได้เลยครับว่า มองดูสาวแมว ไม่ได้ทักได้ทายครับใส่บาตรเสร็จเขาเดินกลับก็มองอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่ได้เลยครับ โอ้โหอีพ่ออีแม่ ผมก็รีบ นะ ฉันข้าวเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็มีสามเณรอยู่องค์หนึ่ง ไปผมจะไปส่ง สามเณรก็ใจดีครับโคตรใจดี มาส่งผมครับ ผมก็บอกว่าก่อนที่จะกลับเนี่ย ขอขึ้นดอยสุเทพก่อน สามเณรก็ไปด้วยครับ คือชอบพอกัน ชื่อจำไม่ได้แล้ว พอไปถึงตีนดอยสุเทพ ช่วงนั้นนะครับ ประมาณสัก 10 โมง ก็จะมีรูปปั้นนะครับของครูบาศรีวิชัย ที่ประทับอยู่ตีนดอยสุเทพ รถเขาก็มีขึ้นมีลงครับรถแต่ผมประวารณาตัวเองครับว่าถ้าบุญ มีวาสนา ส่ง จะขอเดินขึ้นดอยสุเทพที่ระยะทาง15 กิโลนะครับ พ่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เชียงใหม่เล่าให้ฟัง ว่าคนไม่บุญหนักสักใหญ่จะเดินขึ้นดอยสุเทพไม่ถึง ไปเป็นลมเป็นแรงเป็นอะไรซะก่อนขึ้นไม่ถึง ผมก็ภาวนาว่าถ้าบุญ หนักสักใหญ่ ถ้าบุญพาวาสนาส่งก็ขอให้เดินขึ้น ให้ถึงดอยสุเทพโดยไม่เป็นลมไม่เป็นอะไร ว่าแล้วก็ซื้อน้ำครับ น้ำขวด ติดตัวไป2 ขวดกับสามเณร สามเณรก็ดี นะครับ เดินขึ้นไปส่งประมาณสัก2 กิโล ว่าแล้วท่านก็ นั่งรถกลับ ปล่อยให้ผมเดินคนเดียวครับ ตั้งแต่ ตีนเขา ขึ้นไปครับ15 กิโล ผมก็เดินไป พักไป รถฝรั่งรถคนไทยครับเขาก็วิ่งสวนขึ้นสวนลง บางคันครับเขาใจดี ชะลอรถแล้วก็จอดนิมนต์ขึ้นรถครับ ผมก็เลยบอกกับ โยมไปว่าขอบใจนะอาตมาปวารณาตัวเองเดินขึ้นดอยสุเทพ ขึ้นถึงครับ ไปถึง ประมาณบ่ายๆพอถึงเรียบร้อยแล้วไปกราบหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็ เมตตาครับ จัดที่หลับที่นอนให้ว่า ให้ไปนอนในพระอุโบสถ นะ ผมก็เข้าไปนอน กลางคืนนะครับไปนอนในอุโบสถ เขาให้นอนสงบนอนคนเดียว แต่ไม่ได้นอนหรอกครับ ผมเนี่ย เป็นคนชอบจด เพราะว่าพระอุโบสถรอบนะครับรอบสี่ด้านเนี่ยเขาจะเขียนประวัติไว้เลย เขียนประวัติว่า ครูบาศรีวิชัยเนี่ยเริ่มต้นนิมิตฝันตั้งแต่ อยู่วัดไหนวัดไหนนะครับนิมิตฝันเห็นดอกไม้ ที่ดอยสุเทพ เป็นดอก เข็มสีแดง ว่าถ้า ให้ไปตามให้ถึงดอกไม้สีแดง ก็จะเจอ เขาเรียกว่าพระอบ นะ ที่บรรจุ เงินอบทองอบ เนี่ย บรรจุ อัฐิของพระพุทธเจ้า อยู่ที่นั่น นะครับ ผมก็นั่งจดนอนจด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  ดึกดื่นเที่ยงคืนจดจนจบอะครับ ไว้ในเล่ม เพราะมันเป็นประวัติที่ เราน่าจะศึกษา เรื่องยาวมากครับ การเกิดของ ครูบาศรีวิชัยเนี่ยฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับเกิดขึ้นมา แล้วก็ พอไปบวชปุ๊บ เป็นสมณเณรครับก็ มีนิมิตว่า โดยตรงนั้นตรงนี้ นะจะมี อัฐิของพระพุทธเจ้าเขาก็เดินทางครับ การเดินทางนั้นก็ใช้ช้างครับ ขี่คอช้างกันไปแห่แหนกันไปบรรทุกเสบียงอาหารกันไป3 วัน 4 วัน 5 วัน หาดอกไม้ครับ ไปพักที่ไหนเขาก็จะหมายเหตุเอาไว้ นะจุดหมายเหตุที่ช้างไปพักนะครับก็จะมีวัด นะจะมีวัดอยู่ นะจนขึ้นไปถึงดอยสุเทพครับชั้นบนสุดเลยก็ไปเจอดอกไม้ สีแดง นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงที่ผมจด อายุ20 ปี ช่วงที่ผมมาเล่าเนี่ย72 ปี ถ้าไม่ผิดก็คงจะเป็นแบบนี้ แล้วช้างครับ พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยช้าง ตาย นะเขาถึงปั้นรูปช้างเอาไว้นะครับช้างก็ตายพอดี นะเขาก็ ขุดใต้ ต้นเข็มนะครับดอกเข็มเนี่ย ก็เจอ นะ เป็นอบเงิน ทองนะครับอบเงินอบทอง ก็เจอ อัฐิของพระพุทธเจ้าก็สร้างเป็นเจดีย์ขึ้นมาครอบ นั่นคือเป็นที่มานะครับ รูปช้างก็มี นะ นี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่อยากจะมาเล่า แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ผม ได้ปวารณาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เช้ามา หลังจากฉันเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็กราบลาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ ให้เหรียญมานะครับเหรียญ ดอยสุเทพหายไปหมดแล้ว รักษาไม่ดี ปวารณาตัวเองกราบพระสวดมนต์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บผมก็บอกว่าถ้าบุญมีวาสนา ขอเดินลงดอยสุเทพเพื่อลบคำ โบราณที่บอกว่าถ้าไม่มีบุญไม่มีวาสนาขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ เขาพูดกันอย่างนั้น คน เชียงใหม่เองนะครับก็เล่าให้ฟังว่า เขาอยู่เชียงใหม่แต่เขาไม่เคยขึ้นไปเลย คนเฒ่าคนแก่ ก็เลยตัดสินใจครับ เอาน้ำใส่ถุงย่าม เดินครับ พอมาเจอโยม โยมบอกว่า อย่าไปเดินตามถนน มันไกล แต่ถ้าเดินลัดไปตามทางเดินของแมว แมวอีกละ คนโบราณนะครับคนหาของป่า หาของป่าก็คือพวกแมวพวกอะไรเนี่ยห่อสะพายควายอะไรพวกนี้จะอยู่ในป่า เขาบอกว่าทางแมว ทางแมวก็ทางแมว ตามทางแมวไป ห้ามไปแวะไหนนะหลวงพี่ตุ๊เขาเรียกตุ๊ห้ามไปแวะไหนนะตุ๊ คือเดินเติม ทางที่มีหอย ห้ามไปแวะที่อื่น ผมก็ตัดสินใจครับไม่แวะก็ไม่แวะ เดินทางลัดครับไม่ได้มาทางรถละขาขึ้นขึ้นทางรถครับคดเคี้ยวเลี้ยวรถแต่ขาลงครับผมเดินตามคำบอกเล่าของ ผู้คนที่อยู่บนดอยสุเทพ สมัยนั้นยังไม่มีของขายอะไรยังไม่มีเยอะแยะอย่างนี้ครับไม่มีพอไปภายหลังครับ ญาติโยมของขายเยอะแยะ ผมไปช่วง <laughs> อายุ20ปี2516ปี2515ยังไม่เจริญ นะ เดินลงมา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 ครับ นะเดินลงมาเจอไม้ก็ถือไม้เคาะ ตามทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสียงรถก็ได้ยินครับพอได้ยินเสียงรถปุ๊บดีใจ นะเดินมาเรื่อยๆพอได้ยินเสียงรถครั้งหนึ่งก็ดีใจครั้งหนึ่ง ถึงครับ พอมาถึงข้างล่างเนี่ยโอ้โห โล่งอกโล่งใจว่าชีวิตนี้ ได้ผ่านการทดสอบตัวเองมาแล้ว เดินขึ้นคนเดียวองค์เดียว เดินลงทางลัดคนเดียว ผมก็ถือว่าผมเป็นคนที่บุญหนักสักใหญ่ ยกยอตัวเอง พอมาถึง ข้างล่างปั๊บนะครับรถ ก็เยอะแยะเลยครับเนี่ย เขาก็ถามว่าจะไปไหนตุ๊จะไปไหน ผมก็บอกว่าจะกลับอุตรดิตถ์ กลับอุตรดิตถ์เลย ไม่ได้หรอกต้องไปพักก่อน ไป รถคันนี้จะไปถึงห้างฉัตรเขาบอกเลย อำเภอห้างฉัตร ลำปาง ผมก็บอกว่าเอา ไปถึงห้างฉัตรก็ไป ก็มากับรถโดยสาร พอถึงห้างฉัตรก็ ขอขึ้น วัด นะครับนี่คือเป็นชีวิตพอมาห้างฉัตรปุ๊บ แล้วก็นั่งรถ นอนพักคืนนึงแล้วก็เช้ามาก็มาถึง จังหวัดแพร่ มาพักจังหวัดแพร่คืนนึงก็ กลับอุตรดิตถ์ นี่คือการท่องเที่ยวตอนเป็นพระ นะครับ เขาบอกว่าอยากไปไหนให้รีบไปตอนเป็นพระเพราะมันเป็นอิสระ บ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อ เขาพูดกันมาอย่างนี้ เนี่ยถ้าแต่งงานแล้วมันจะไม่มีโอกาสได้ไปไหน นี่คือ คนทางบ้านของผมจะพูดกันแบบนี้และวันนี้นะครับก็ได้ใส่เสื้อของเมืองเหนือ นะครับเสื้อชนเผ่า แล้วก็มาพูดเรื่องสำคัญที่สุดของประเทศไทยนั่นก็คือ ประวัติความเป็นมาของดอยสุเทพแม้จะไม่ละเอียดครับ นะแต่ผมก็เอาความคิดที่ผมจำได้ว่าผมจดมาประมาณนั้น มาเล่าให้ฟัง นะครับถ้าผิดเพี้ยนประการใด ก็ขออภัยผู้รู้ผู้คงแก่การเรียนทั้งหลาย นะครับนี่คือประสบการณ์ในชีวิตของหนุ่มใหญ่ วันนี้ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ